คิดคอนเทนต์ไม่ออกทำยังไงดี อันนี้คือหนึ่งคำถามที่ผมได้เจอเยอะที่สุดเลยนะครับ จากไม่ว่าทางนักเรียนหรือว่าจากคอมเมนต์เองก็ตามนะครับในโซเชียล เดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่าครับว่าเวลาที่ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกเนี่ย ผมใช้เทคนิคอะไรในการที่ทำให้ผมมีคอนเทนต์เอามาโพสต์ใหม่ได้แบบทันทีเลยนะครับ และไม่ได้ใช้ AI ด้วยนะ บอกเลยว่าอย่าใช้ AI นะครับในการที่จะคิดคอนเทนต์หรือว่าจะคิดเนื้อหา เพราะว่า AI นะครับเขาไม่ได้มีความรู้ที่ลึกหรือว่าเป็นประสบการณ์ของเรื่องนั้นๆครับ คนที่เขารู้เรื่องนั้นจริง ๆ หรือว่าคนที่เขามาหาความรู้เรื่องนั้นน่ะเขาจะมองว่าแบบเออทำไมมันดูความรู้มันดูผิวๆจังเลย เออมันดูแบบไม่ลึกดูไม่มีประสบการณ์จริงๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ AI ไม่มี เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าผมใช้เทคนิคอะไรบ้าง อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้สอนนักเรียนในคลาสเลยนะครับ แล้วบอกเลยว่าคุณจะมีคอนเทนต์โพสต์ทั้งเดือนเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อครู Vee Suppalerk นะครับ ผมเป็น Social Media Expert นะครับ ประสบการณ์ในวงการกว่า สิบสอง ปีนะครับ ถ้าใครอยากจะสร้างรายได้จากช่องโดยที่ไม่ต้องง้อสปอนเซอร์นะครับ ทักไลน์แอดครูวีมาคุยกันนะครับ เทคนิคนี้นะครับผมจะเรียกว่าเทคนิค เอส เอส อาร์ นะครับ เอส เอส อาร์ มันคือตัวย่อนะ S ตัวแรกนะครับย่อมาจาก Social S ตัวที่ สอง ย่อมาจาก Search นะครับ แล้วก็ R ตัวสุดท้ายนะครับย่อมาจาก Role Model เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าทั้ง สาม ตัวเนี้ยทำอะไรยังไงบ้าง ตัวแรกเลยนะครับก็คือ Social Social นะครับก็คือการที่เราเข้าไปหาปัญหาของคนจริง ๆ ของลูกค้าคุณจริง ๆ ครับ เข้าไปหาจากไหนล่ะอ่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Social ใช่ไหมเราจะหาจากโซเชียลครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Group นะครับ หรือว่าจะเป็นพันทิปก็ได้ หรือว่าจะเป็นเว็บคอมมูต่างๆนะครับผมอันเนี้ยได้หมดเลยไม่จำกัด คุณก็แค่ใช้คำของธุรกิจคุณนะครับ พิมพ์เข้าไปในกลุ่มพวกนี้นะครับ แล้ว search ออกมาว่ามันมีกลุ่มไหนที่เราเข้าไปได้บ้าง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ แต่ว่าพอเราเข้าไปในกลุ่มแล้วเนี่ย เราจะมีคนที่สนใจเรื่องนั้นอยู่ในกลุ่มนั้นครับ และมันจะมีคำถามครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถามจากโพสต์ ไม่ว่าจะเป็นคำถามที่อยู่ในคอมเมนต์ เราสามารถหยิบคำถามพวกนี้ครับ ไปทำคลิปได้ เพราะคำถามพวกนี้ครับ มันคือคำถามที่เกิดขึ้นจากคนจริง ๆ มันไม่ใช่คำถามที่ AI มัน generate ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นสิ่งที่คนจริง ๆ มาถามกันและมีปัญหาจริง ๆ คุณหยิบปัญหาพวกนี้ครับไปทำคลิปได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันดีกว่าอ่ะธุรกิจของผมนะครับ อย่างเช่นเป็นการสร้างตัวตนเพื่อให้มียอดขายใช่ไหมผมก็ search เลยครับว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ใน Google เนาะ แล้วตามด้วยคำว่าพันทิปนะครับ มันจะเป็นคอมมูของเขาใช่ไหม อันนี้แล้วกันนะอ่ะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เพื่อให้มีเครดิตขายของเนี่ย โอ้โห ตรงเลย ตรงกับเรื่องของผมเลย เนี่ยครับ เวลาเข้ามาใช่ไหม เราก็จะมีทั้งตัวกระทู้ของคนถามเอง แล้วก็กระทู้ที่เขามาถามคำถามเพิ่มด้วย เราก็อ่านไปครับ อย่างเช่นอันนี้นะเขาบอกว่าอยากจะสร้างตัวตนให้กับตัวเองนะทำคลิป แต่แคร์คนรอบข้างเวลาเขาแซวเราใจแป้วหมดกำลังใจ อ่ะ เนี่ยได้หนึ่งคลิปแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดคนรอบข้างเราแซวเราให้เราเสียกำลังใจเนี่ย เราทำยังไงดี อ่ะ เนี่ยได้หนึ่งคลิปแล้ว อ่ะ เวลาเขาล้อเลียนหรือไม่ต้องแคร์ลงคลิปแบบไม่สนโลก อ่ะ จริงๆ อันนี้ก็ได้อีกคลิปหนึ่งนะว่า ถ้าโดนคนแซวแล้วลงคลิปแบบไม่ต้องสนโลกเลยได้ไหม เนี่ยก็แยกออกมาเป็นอีกหนึ่งคลิปก็ยังได้เลย นี่แค่ตัวเจ้าของโพสต์นะครับ เดี๋ยวไปดูในข้างล่างบ้างนะคอมเมนต์ อันเนี้ยตัวตนที่สร้างกับร่างที่เป็นนะครับ เหมือนกับดารากับตัวตนของดารา อันเนี้ยเราก็เอาไปทำอีกคลิปหนึ่งได้นะว่า เอ้ย สร้างตัวตนจำเป็นไหมว่าหน้ากล้องกับหลังกล้องต้องเป็นคนละคนกันอ่ะเนี่ยก็ได้อีกคลิปหนึ่งแล้วเห็นปะอ่านี่เขาบอกว่าถ้าเกิดโดนแซวแล้วไปสนใจทำไมเพราะอย่างน้อยเขาก็เข้ามาดูอ่ะนี่ก็เอาไปทำเป็นคลิปให้กำลังใจอีกคลิปได้นะว่าเออไม่ต้องสนใจหรอกเวลามีคนมาแซวอ่ะเพราะอย่างน้อยเขาก็เข้ามาดูอ่ะเนี่ยได้อีกคลิปแล้วขายของสุจริตไม่เห็นต้องแคร์คนอื่นเลยอ่ะเอาไปรวมกับไอหัวข้อเมื่อกี้ที่ให้กำลังใจก็ได้นะครับนี่ตัวตนที่ว่าหลอกลวงหรือเปล่านี่คำถามจากคนจริงๆสร้างตัวตนเนี่ยหลอกลวงคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยได้ได้คลิปแล้วกี่คลิปแล้วเนี่ยครับสี่แล้วไหมสี่หรือห้านะแบบนิยมทำตัวรวยเวอร์เกินจริงอ่ะ โอ้นี่ได้อีกคลิปหนึ่งสร้างตัวตนเนี่ยเหมือนพวกที่ทำตัวรวยเวอร์หรือเปล่าอ่ะได้อีกคลิปแล้วแล้วมันจะเป็นภาษาของคนจริงๆอะครับที่ที่เขาถามอะมันไม่ใช่ภาษาที่เราแบบประดิษฐ์ขึ้นมาเองด้วยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูใน Facebook บ้างเนาะมันจะมีกลุ่มอยู่นะครับเราก็ search keyword ของเราเข้าไปเมื่อกี้ผม search คำว่าสร้างตัวตนแล้วแต่เหมือนกับว่าใน Facebook เขาจะไม่ค่อยใช้คำว่าสร้างตัวตนเนาะผมก็เลย search เป็นคำว่าสอนทำคลิปนะครับมันก็จะมีกลุ่มพวกนี้ขึ้นมาเต็มเลยเนาะเราก็จะเลือกกลุ่มที่มีสมาชิกที่มันมีการเคลื่อนไหวนะอย่างเช่นเนี่ยเก้าสิบโพสต์ต่อวันเนี่ยพวกนี้นะครับเราลองอ่ะลองเปิดเข้าไปดูซะหน่อยถ้าเป็นกลุ่มที่แบบแอดมินเขาไม่ค่อยดูแลนะครับเขาก็จะแบบมีอะไรแชร์เข้ามาแบบมั่วๆเยอะหน่อยนะแต่ว่าเราก็ลองค่อยๆสแกนดูครับว่าเออมันมีอะไรที่เราพอจะหยิบไปทำเป็นหัวข้อได้หรือเปล่าเจอหนึ่งโพสต์นะอันนี้เขาบอกว่าตั้งแต่เปิดโหมดมืออาชีพอันนี้ใน Facebook เนาะก็ไม่เคยเห็นเพื่อนของตัวเองหน้าฟีดอีกเลยเขาน่าจะบล็อกเราไปแล้วนะอันนี้ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเปิดโหมดมืออาชีพแล้วเหมือนกับว่าการเข้าถึงอะไรต่างๆมันลดลงใช่ไหมเราก็หยิบไปทำคลิปก็ได้ว่าเปิดโหมดมืออาชีพแล้วลดการมองเห็นจริงไหมอ่ะอันนี้ก็ได้อีกคลิปหนึ่งแหละอ่ะอีกสักหนึ่งคลิปนะครับนี่อย่างที่บอกว่าแลกติดตามใช่ไหมแลกคนติดตามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอยู่แล้วนะใครที่เป็นครีเอเตอร์จะรู้เลยว่าไม่ควรทำใช่ไหมผมก็จะหยิบประเด็นเนี้ยไปทำคลิปก็ได้อันนี้คือผมนั่งหาอยู่ประมาณห้านาทีนะเราได้ไปแล้วประมาณ น่าจะ หกเจ็ด คลิปได้แล้วนะครับอันนี้แค่ S ตัวแรกนะครับต่อมามาดู S ตัวที่สองกันบ้างนะครับ S ตัวที่สองนะครับก็คือ Search ใช่ไหมเมื่อกี้ Social เราหาในกลุ่มใช่ไหมครับ Search เนี่ยเราจะหาใน Social Media ครับใช้เหมือนเดิมเลยคือเอา keyword ของเรานะครับไป Search ใน Social Media ที่เป็นแพลตฟอร์มที่มันเป็นคลิปนะเช่น YouTube อ่าหรือว่าจะเป็น TikTok ไอ จี ใช้ keyword ของเราครับ Search เข้าไปพอ Search เข้าไปแล้วเนี่ยหาคลิปที่มันดูแล้วมี engage ดีๆมีหัวใจเยอะๆมียอดวิวเยอะๆนะครับแล้วในคอมเมนต์อ่ะมันจะมีคนมาคอมเมนต์ถามสมมติตัวคลิปเขาทำว่าสอนทำคลิปใช่ไหมอ่ะมันจะมีคนชอบมาถามอย่างอื่นเพิ่มว่าแบบอ้าวพี่แล้วอันนี้ทำยังไงอ่ะอ้าวแล้วอันนี้ยังไงต่ออ่ะเนี่ยคือสิ่งที่ลูกค้าจริงๆยังไม่ได้รับการตอบจากคลิปนั้น เราก็หยิบไอ้หัวข้อนี้นั่นแหละครับมาทำคลิป อ่าเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันดีกว่าอ่ะเรามาดูใน TikTok กันบ้างแล้วกันนะครับผมสมมุติว่าเราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างทีนี้อ่ะสมมติเอาเป็นเรื่อง สุขภาพแล้วกัน สมมติเรื่องสุขภาพนะ อ่าเราก็ search ไปเลยครับ สุขภาพดีสมมุตินะ search ไปสุขภาพดีครับ แล้วเราก็ดูคลิปที่มันมี engage เยอะๆนะครับ หรือว่ายอดไลค์ยอดหัวใจเยอะๆ อ่ะ อย่างเช่นอ่าคลิปนี้แล้วกันนะของ Mission to the Moon อ่า อันนี้เขาพูดเรื่องอาหารที่ดีในอาหารมื้อแรกใช่ไหมครับ เรามาดูคอมเมนต์กันว่ามีใครถามอะไรเพิ่มไหม คือในคลิปอะส่วนใหญ่มันจะตอบปัญหานั้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาปัญหานั้นไปทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ลองมาดูในคอมเมนต์ดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่ม อ่าเนี่ยเขาจะบอกผมกินกาแฟดำกับไข่ต้ม สาม ฟองทุกวันดีไหมครับ เพราะบางช่องบอกว่าไม่ดี อ่ะ เนี่ยได้และหนึ่งคลิปนะ ใครมีความรู้เรื่องนี้ก็เอาไปทำได้เลยนะครับ นี่อันนี้อีกหนึ่งคำถามนะ soy protein กับข้าวโอ๊ตได้ไหมเนี่ยก็ทำได้อีกหนึ่งคำถาม อ่ะนี่ สมมติตื่นหกโมงเช้าข้าวมื้อแรกสองทุ่มดีเหรอครับ เนี่ย อ่ะ ก็ไปได้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ อันนี้ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เยอะนะ ถ้าใครมีนะครับ ก็บอกหน่อยแล้วกันนะว่ามัน work ไหมนี่กินเวลาไหนก็กิน แต่กินตอนที่มีประโยชน์ อุ้ยกี่คลิปแล้วเนี่ยครับสามหรือสี่แล้วไหม นี่ผมกินแลคตาซอยทุกวันได้ไหมครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้ถามจริงหรือถามกวนนะอ่ะคลิปสุขภาพก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวลองดูการเงินบ้างดีกว่า เพราะว่าอุตสาหกรรมใหญ่ในการทำคลิปมันมีอยู่ สาม อุตสาหกรรมใช่ไหมมี health wealth แล้วก็ relationship อันนี้เหมือนเป็น health เนาะอ่ะต่อไปดู wealth บ้างดีกว่า สมมุติว่าเป็นเรื่องการเงินใช่ไหมอ่ะพิมพ์ไปเลยเนี่ยการเงิน สมมติคลิปไหน engage ดีบ้างอ่ะของ The Money Game นะครับ ก็เป็นเรื่องของการอะไรฝากเงินอะไรของเขาไม่รู้เนาะ นี่อ่ะ ภาษีเข้าไหมครับ อ่า อันนี้ถ้าใครรู้เรื่องนี้เนาะ ถ้าเกิดฝากเงินกับรู้สึกคลิปนี้จะสอนเรื่องการอะไรต่างประเทศอะไรสักอย่างนะ ฝากเงินต่างประเทศอะถ้าสมมติว่าอันนี้เขาถามว่าฝากเงินต่างประเทศภาษีเข้าไหมครับ ได้คลิปแล้ว นี่แอปนี้เปิดบัญชีได้แต่อายุเท่าไหร่เนี่ยได้แล้วสองคลิป การฝากเงินต่างประเทศมีอัตราแลกเปลี่ยนไหมครับเนี่ยได้สามคลิปแล้ว ค่าธรรมเนียมฝากถอนของอันนี้อ้าวก็ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนไหมวะ ไม่ใช่นี่หว่าอ่ะได้สี่แล้วเนี่ย ค่าธรรมเนียมฝากถอน รับประกันเงินต้นไหมอ่ะห้าคลิปแล้วเนี่ย นี่ถ้าไม่โอนเข้าบัญชีไทยไม่เสียภาษีใช่ไหมหกคลิปแล้วครับอ่ะฝากเริ่มต้นเท่าไหร่เจ็ดซื้อยังไงอ่ะแปดคลิปฝากกับธนาคารไหนเนี่ยเก้าคลิปแล้วเอ้าอีกสักคลิปหนึ่งให้ไปเป็นสิบไป เหมือนที่เหลือจะเป็นอีโมจิแล้วอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะเก้า เก้าคลิปนะครับ จริงๆ ถ้าเมื่อกี้ทำด้วยก็ก็ได้สิบอยู่นะ นี่แค่คลิปเดียวนะ คุณได้สิบคลิปแล้วนะ อ่านี่ก็คือตัวที่สองนะครับ ก็คือ search ใช่ไหมแค่สองตัวนี้โอ้โหคุณได้คลิปไปน่าจะ เกือบเท่าไหร่แล้วอะน่าจะ ยี่สิบ คลิปได้แล้วนะ แค่ตัว S สอง ตัวแรกนะครับ ทีนี้มาดู R ตัวที่ สาม บ้างดีกว่าครับ R ตัวที่ สาม ก็คือ role model อันเนี้ยเราจะใช้วิธีการคล้ายๆเดิมเลย ก็คือเข้าไปใน Social เนี่ยแหละครับ ที่มันมีแพลตฟอร์มวิดีโอแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้ว search keyword คุณเข้าไปเหมือนเดิมนี่แหละ แต่คราวนี้ครับ เราจะใช้เป็น role model เนาะ เราจะดูคลิปที่มันมี engage ที่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ดูซิว่าทำไมคลิปนี้ engage ดี เขาเปิดคลิปแบบไหน เขาใช้ประเด็นอะไร และเขามีเทคนิคอะไรที่ทำให้คลิปนั้นมัน mass หรือ viral หรือเข้าถึงกลุ่มคนดูได้ขนาดนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้โมเดลของเขา ใช้โมเดลนะครับ ไม่ใช่ Copy มาทั้งดุ้นนะ คือถ้าคุณ Copy คำพูด Copy อะไรมาทั้งดุ้นอ่ะ อันนั้นมันคือ Copy แต่ถ้าสมมุติว่าคุณ get โมเดลว่าโมเดลของเขาเนี่ยมันทำยังไงให้มัน mass หรอ เขาเปิดคลิปแบบนี้แล้วมันหยุดคนดูได้ยังไงหรอ นั่นแหละครับคือโมเดล แล้วเราเอาโมเดลนั้นมาประยุกต์ใช้กับความรู้ของเรา เราก็จะได้คอนเทนต์เพิ่มแถมได้ทางลัดอีกด้วยครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะ เมื่อกี้น่าจะได้สัก ยี่สิบ คลิปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวมาดู R ตัวสุดท้ายกัน อ่ะมาต่อที่การเงินเมื่อกี้เลยนะ หน้าเมื่อกี้เลย อ่ะก็จะมีเนี่ยฝากเงินทั่วไปกับฝากเงินต่างประเทศใช่ไหม อันเนี้ยคุณก็ได้หนึ่งคลิปแล้ว แต่อันเนี้ยคือเขาหยุดคนดูได้เพราะว่าเขาเล่นเป็นสองบุคลิก นี่คือโมเดลของช่อง The Money Game นะ เขาจะเล่นบทเป็น สองสาม บุคลิก หรือว่าเล่น role play นะครับ ก็เลยหยุดคนดูได้เนี่ยคุณได้โมเดลแล้วนะหนึ่งคลิป แต่แล้วคุณก็ยังได้ประเด็นด้วย ลองดูช่องนี้บ้างนี่ อันนี้ช่องนี้ครับ เขาบอกว่าบริหารเงินเงินเข้าเมื่อไหร่ให้บริหารแบบนี้ อ่ะ เนี่ยคุณก็ได้คลิปที่สองแล้วนะ แต่เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยว่าเขาเปิดคลิปยังไงหรอ ทำไมคนถึงหยุดดู เขาบอกว่านี่คือวิธีการบริหารการเงินที่ถูกหลักการเงินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เลยทำให้คนอยากฟัง อ่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งเทคนิคเก็บไปใช้ได้นะครับ แล้วคุณก็อาจจะดูรายละเอียดเขาด้วยว่าเขายกตัวอย่างประมาณไหน คุณก็ใส่ความเห็นคุณเข้าไป เพราะว่าผมว่าความเห็นทุกคนนะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เราใช้โมเดลเขาไอเดียเขา แต่เราสามารถที่จะบิดไปในความเห็นของเราได้นะครับ เอาง่ายๆแค่เลขหกอะถ้ามองอีกมุมมันยังเป็นเลขเก้าเลยครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนมองไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อผมได้วางแผนการเงินแบบเศรษฐี อ่ายอดอันนี้ก็ engage ดีเนี่ยสามคลิปแล้ว นี่ไม่ลงทุนจะยิ่งจนลงนะของคุณ ซี เค นะ engage ดีมาก สี่คลิปแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูเขาเปิดคลิปยังไง
คือยังไงก็ต้องลงทุน เพราะถ้าคุณไม่ลงทุนคุณจนลงยาว
อ่ะ นี่ไง ยังไงก็ต้องลงทุน ไม่ลงทุนคุณจนลง อ่ะ ทีนี้ลองดู health บ้างดีกว่า ลองดูสุขภาพ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราอยู่สุขภาพใช่ไหม คราวนี้เราไปดูสุขภาพบ้าง สุขภาพดี อ่ะ คือถ้าเกิดว่าใครแบบพอจะรู้คำศัพท์ในวงการตัวเองอ่ะ มันใส่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะ ไม่ต้องแบบตรงเป๊ะก็ได้นะ การเงินสุขภาพ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ย อันนี้มันคือสามหมวดหลักใช่ไหม ถ้าคุณมีทักษะในการที่จะรู้คำศัพท์ของวงการตัวเองที่ลึกลงไป อย่างเช่นสุขภาพเนี่ย ก็เจาะลงไปที่อีกสุขภาพดี สุขภาพดีของผู้สูงอายุ สุขภาพดีของเด็ก อายุ สามสิบ ดูแลสุขภาพอย่างไง คุณก็ search พวกเนี้ยเข้าไปได้เลย แล้วคุณก็โอ้หาได้แบบอีกอื้อเลย อ่ะ อันนี้เอาอีกสัก สามสี่ คลิปแล้วกันนะ ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ อ่า เมื่อกี้อาหารที่ดีคืออาหารมื้อแรกไปแล้วใช่ไหม ต่อไปนี่อายุ สามสิบ เลิกได้เลิก นี่อะไรเลิกได้เลิก อันเนี้ยก็เปิดคลิปดีนะครับ engage ก็ดีนะนี่กฎหกข้อดูแลสุขภาพ อันนี้นะครับ หรือนี่ สามสิบ บวกให้เลิกทำสิ่งนี้แล้วชีวิตจะดีขึ้น เห็นไหมครับ เขาเปิดคลิปแบบนี้ นี่สามน้ำนี่ห้ามดื่มตอนเช้า นี่เห็นปะก็ได้แล้ว ได้เทคนิคการเปิดคลิปแล้ว ว่าเออ โอ้เขาเปิดประมาณนี้แฮะ เขาถึงได้มีคนดู แล้วคุณก็ใช้โมเดลนะครับ อย่าลืมนะครับ ใช้โมเดล อย่าก๊อปปี้ไปทั้งดุนนะครับ อ่า ทั้งสามตัวเป็นยังไงกันบ้างครับ ผม เอส เอส อาร์ นะครับ ตัวแรกคืออะไรนะครับ Social อ่า ตัวที่สองนะครับ ก็คือ Search แล้วก็ตัวที่ สาม นะครับ ก็คืออะไรนะ Role Model ใช่ครับ ถูกต้องเลยนะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้ทุกครั้งที่ไอเดียหมดเลย แล้วทุกคนก็เห็นนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้น่าจะสัก สิบ นาทีได้มั้ง คุณได้แล้วอะสามสิบ คลิปได้มั้งครับ เมื่อกี้ประมาณ สามสิบ คลิปเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าสมมติคุณนั่งทำแบบนี้จริงๆอะสักวันละ หนึ่ง ชั่วโมงอะคุณมีคลิปลงได้ทั้งเดือนสบายๆเลยแหละครับ และนี่เป็นเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของคลาส Content to Cash นะครับที่ผมจับมือสอนนักเรียนได้ สอง วันเต็มๆ แต่เราจะอยู่กันถึง สอง เดือนหรือว่า หกสิบ วันครับ เพราะผมจะตาม consult ให้นะครับ ให้เกิดผลลัพธ์ทำยังไงก็ได้ให้ได้เงินนะครับ เพราะฉะนั้นคลาสนี้บอกเลยว่าเข้มข้น เหมาะสำหรับคนที่มีสินค้าและบริการที่พร้อมจะสร้างเงินบนออนไลน์แล้วล่ะครับ หรือคนที่ทำออนไลน์มาสักพักแล้ว แต่มันไม่ปังอ่ะ มันหาลูกค้าออนไลน์ไม่ได้นะครับ เหมาะกับคลาสนี้มากๆ ถ้าใครพร้อมไปลงมือทำด้วยกันนะครับ ย้ำว่าลงมือทำนะฮะ มาเรียนเฉยๆไม่เอานะครับ ก็ทัก ไลน์ แอดครูวีมาคุยกันนะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นเรียนทำคลิปนะครับ ผมมีคลาสฟรีนะครับ ผมทำไว้ให้แล้วนะ แอดไลน์ แอดครูวีมานะครับ แล้วพิมพ์ว่าสอนฟรีนะครับ คุณจะได้รับวิดีโอในการเริ่มต้นครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคในการสร้างรายได้ดีๆแบบนี้ เพราะ Social มีเดียมันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คุณคิดหรอกครับ มาทำให้ตัวจริงอย่างคุณมีรายได้ไปด้วยกันกับผม ครู Vee Suppalerk ครับ